สวัสดีค่ะวิกกี้วันนี้เราอยู่ที่ไหนลูกเซ่ใหหน่อยสวัสดีค่ะมาทำอะไรที่นี่นะเราจะมา hunting looking mushroom ะปมาลงมาลงมา ไปทำนี่โอเคตามนี่ฉันรู้แล้วเด็กน้องชิลามาแล้วไม่ใช่เหรอ Yes Last time she mad what No we didn't know that we could bring them Yeah mm. Oh ชิลาในรถค่ะ Look Yeah ลานคาเนาะเห็ดโอ้ยเดียวยังเลยนะลูกมันจะมีเห็ดแล้ว ไป Sheila ไปเลย keep g ้ i n g อันนี้แมนต้นใหม่ซื่อซื้อจะเป็นดอกใหม่ซื่อๆแ <c oughs> มนบ่บ <c oughs> ่แมนกับเทียมปลาแมนบ่น่าจะไม่ใช่เนาะมันเนาอันนี้เจอดอกทุบ <c oughs> <c oughs> เฮิดอเจ้าซนซนจมอแล้วแมอเรีเมาว่าม่ผิดได้ันเดค n อนี่เด a อ h เห็นหน่ See, honey? Yeah, and this another one. Look, mother. Mommy, you can eat this. No, they, they said this has poison. Mommy, can I see? Yeah. Oh. oh, how much room? Mushroom? A furry one. What is it? But mommy, you mm -hmm. can't eat it. It's. Mmm, I'm tired out. i honey. เห็ดแมวอ้ตนดีใจดีใจได้เห็นหนาตามันดดีละฮะก็เห็ดอีกดอกนึงก็เห็ดอีกดอกนึงเนไปบ้านไปบ้านนี่ตายเบี้ยป่ะจันเลย e ือสีตายเบี้ยเรื่องอะไรเนาะโอ้โหเห o ดเห็ดเห็ดย่งเย่างนี้

ใช่แล้วไอเชิดสแตนค่ะโอเคอันนี้ว้า I know ดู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 โอ้มีสองดอกเฮดเฮดว้าสามดอกเฮดอยังเนี่ยเฮียนี่จ้ะเฮดก่อนโคกได้หนี่ขอว่ามันกินได้ได้นน่แต่ว่ามันเถ่าแล้ว And I won't I think this one can eat as tell them Yeah. Let me see. Oh another one. Oh that's Mario! That's Mario! I think I think Daddy, daddy! Oh hit, hit, hit. Oh my god. I can tell her heard uh. the on the branches. โอ้จุ Mom, know, ๊บจุจโันจะไปหยิบฉันจะไปหยิบันหยิฉันจกไปหยิบฉันจหยิบฉันจะไหยิบฉนไยบนจหันจะ่ป s ยิบฉัไยิบฉันจะไปหยิบันันห้มัน่ิบฉันหยันิไนบันะบันเยะไเอาะไหันหันิ

I don't know how Okay, to let me it. pick them. It's okay. way down in there. I know, way down there. Don't break Wait. Okay, here. Pick it up. Oh, come and do it look. Calm it Oh, my gosh. It's Oh, my God. Oh. It's broken, but... Vicky, help me. Let me do it. Help Mama, is it okay if I broke the bottom? Because... Wow. Eat more Mario, Yes. Okay. Mama, look. Daddy already went. It's okay. Let keep looking. Nee, nee, nee. See? <laughs> nih. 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 Oh, okay, sure. no, I found okay, Here. Nee. Nee. Here. Oh, check. I got it. Check first. it? Yeah. Oh, It's old. It's old. It's old. It's ศูนย์เนี่ยผู้ใดมาเตะเห็ดได้ไดน่นนะบปรูกกินได้บ่ดอกอาวิกิพีอ้าวชีน้ำปากมือมันไม่แก่เหรอมันแก่มันไม่แก่อ,แกอ๋อมันแก่แล้วลูกมันถาแล้วจ้ะมันถาแล้วมามีไปดูใกล้ๆก่อน นี่มันมีว่ามันเป็นเห็ดนะเนี่ยเห็นไหมนั่นเห็นไหมโหยเยอะจ้ะเห็นมั้ยน,น่ะไปใต้ดินเดี๋ยว,ด,ยวดูนะดูนะมามีม่จะเปิดให้ดูนะมันเป็นเห็ดหรือเปล่านี่เดี๋ยวดูนะโอเปนโน่ยิ่งกลัวเห็ดจริงๆด้วย ไปกี้ถ่ายรูปให้หน่อยตรงนั้นอะเฮ็ดอีหยังนี่จ้าเกิดกระจ้าโอ้ได้ดอกนี่ดอกนี้สวยดอกนี้สวยโอเคเบลูว่ากินได้วะใส่นี้ถุงก่อนดนะจ้ะใส่นี้ถุงก่อนโอ้เสียดายเห็ดเนาะนี่เอ้ามีเอาไปด้วยแล้วกันเนาะมันมีเพื่อนแล้วเอาไปด้วยเนาะมีเพื่อนแล้ว ช่ได้จ้ะเห็ดโอ้ไม่สิมมี่มอใช่นี่น่า่่หน่มาหาเห็ดนะ้ลูกอมีเดินเร็วไม่ได้นะตาอ่ะมีต้องสองเห็ด เห็นอะไรเนี่ยโ oh my goodness อ oh ้ my goodness โอ๋ยพอละจ่ายกินไหนบ่เนี่กินไหนบ่เนี่ยอ้อหนึ่งสองอุ้ยมันยังนี่มันยังนี่มันยังอุ้ยอุ้ย Oh. <c oughs> <c oughs> <S Wave> สวยสวยสวยจ้ะหนึ่งนึงสองสามดอกสีดอกห้าดอกจ้ะห้าดอกห้าดอกหกดอกเจดดอกแปดดอกอย แมนบนน่มันด้หนึ่งสองสามสี่หจ็ดดีใจดีใใจบลูบกินได้บแต่ว่าดีใจไปก่อนจ้ะดีใจไปก่อนไตนีเดนนนนนน้นี้เห็อุยอยู่นี่าแมนจ้ะมันก็แมนมันก็แมนนันเกดอกสิบดอก yeah ok luôn đi con sao, đừng kéo hết cha, con sao, đừng kéo hết. còn ít, đi lưng lưng. I know I am. chờ đã. wow, điêu luôn điêu, chờ phim. belly. ok. โอ้วางค่อยหนูางค่ยอูสาวกเก็ยสาวเก็บเห็ดวางค่อยๆหนูเก่งมากโอ้ยถุงเลยถุงมาเก็บเห็ดจ้าบ่มีกระตาอันมาเบิงซื้อ่าเห็ดมันออกบ่วันนี้มันออกจับข้างข้างล่างสุดๆเลยนะลูกนู โอ้ยอย่าอย่ายื้หนูแก๊บแบบนี้ก็ได้จับขามันขึ้นมาแบบนี้โอ้ยโอย o ออยอกยอ้ a โอ้ยโอ้ยโอ้ยโ e ้ยโ m e a มันแก่ไหมมันเละหรือเปล่าลูกหรือว่ามันนิ่มๆโอเค fine right yeah fine yeah okay last one last one เอาตรงนู้นนะข้างในขาวๆตรงนั้นอย่าเอาได้ไหมไม่ต้องสเกนลูกไม่มีอะไรมามีเช็คแล้ว good job yeah we're learning to step on good job a n d t h e n t h o s e h e r e มีมีมีเล็กด้วยลูกมีอันเล็กด้วยนี่ อันเล็ก oh, นี่อันเล็กเห็นไหมมันเป็นว้าวโอเคสไปหลวงมามีดีใจลวงมามีดเนี่ยาสิ this many before oh no เดีอดีตน้องนะดูอดีตน้องนะ ีปด้วยโอเคโอเคเก่งมากลูก thank you ป่ะโอเคค่ะมันอย่าอุ้มอมีดีใจมากป่ะกลับไปเลยป่ะพุ่มใจค่ะวันนี้พุ่มใจน้ำเสนอค่ะพอเห็ดจ้ะเนี่ยเห็ดกินได้บ๊บ okay. บ okay. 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 <Come> yeah. ูกิน <go> บ๊บบูบ๊กินได้บอเห็ดจ้าเห็ด น้ไม no, oh, no. oh, ่เช็คมันเกิดอเห็ดอ่าเห็ดกอนโคกบานเท่านัะนะจ้าทูเดอร์ากกินไดใเดอจ้าเดอโอ้ลงนี่ออาโอ้กน้วไอเซสเทเร่วิกี้เเร่มาสองตัวนี่มันปีนกันไปโอเงมาเลยชิลาวิกกี้วิกกี้ชิลา she here. What? came from down โอ้ h เข a งเจ้ามาจอบเบิ่งเห็ดเพิ่นแต่ว่ามันบ่มีแต่ว่าได้เห็ดอันนี้ก็สิเอาเมียก่อนสิไปถามหมู่จ้าว่ากินได้บ่ได้เข่งเด้อจ้าเด้อมื้อนี้กัมีแฮปปี้ที่สุดแล้วจ้ะฝากก็ไลค์ก็แชร์ให้เด้อจ้าเด้อโอเคจ้ารจนัสารคข้ามบายบายก่อนเด้อมื้อนี้เดี๋ยวอีกจักพุ่นละจ้าเดือน2เดือนเด้อสิมาใหม่สิมาเบิ่งเห็ดอ่าเห็ดเพิ่อจ้ะโอเคจ้ะบายบายขอบคุณค่ะ